อิสกานเดอร์ 12 ลูก ถล่มฐานทัพอากาศเคียฟเละ เอาคืน ยูเครนดับผบ.ทัพเรือรัสเซียที่เคิร์ส วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash Big War เดือดคลักเลยนะคะ สมรภูมิสู้รบศึกตัวแทนยูเครน เมื่อวานนี้กรุงเคียฟโดนถล่มด้วยขีปนาวุธอิสกานเดอร์ 12 ลูก ในคืนเดียวเลย จัดให้เป็นโหลเลยนะคะ กองทัพรัสเซียเปิดฉากถล่มเป้าหมายที่ฐานทัพอากาศวาซิลคีฟ ซึ่งเป็นฐานทัพใหญ่ของเคียฟ และใครก็มักจะรู้ว่าที่เนี่ยยูเครนมักจะเก็บเครื่องบิน F-16 ไว้เป็นส่วนใหญ่ แต่ยังไม่มีรายงานนะคะ รอยืนยันว่าโดนไปกี่ลำ เบื้องต้นมีรายงานว่าขีปนาวุธอิสกันเดอร์ 1 โหลนั้นบวกโดรนอีกด้วย เกราน 2 ค่ะ โจมตีประสานกัน ชาวบ้านรายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดมากกว่า 10 ครั้ง ภายใน 1 นาที เรียกว่าตูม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 ว่างั้นเถอะ ราบเป็นหน้ากลองเลย ไม่ต้องใช้กันแล้วสนามบินทหารของเคียฟ รอรายงานนะคะ ทางการรัสเซียต้องบอกแน่ว่า F-16 โดนทุบไปกี่ลำ นอกจากฐานทัพอากาศวอลซิคิฟแล้ว ยังมีเป้าหมายอื่นๆในเคียฟที่ถูกโจมตีอีกด้วย แต่ไม่เด่นมากเท่าฐานทัพอากาศ การโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้น หลังจากที่ทรัมป์ยกหูกับปูตินนะคะ หวังจะกล่อมให้หยุดยิง แต่ว่าไม่สำเร็จ คุยกันตั้ง1 ชั่วโมงกว่าๆ ปูตินยังยืนยันนะคะ ว่าเขาเปิดกว้างในการเจรจาสันติภาพกับยูเครน แต่ต้องอยู่บนเงื่อนไขของรัสเซีย เสนอไปแล้วเงียบกริบ ขณะที่ยังไม่มีการเจรจา ยืนหยัดค่ะไม่ถอย จำเป็นต้องเดินหน้า ให้บรรลุเป้าหมายการปลดปล่อยภูมิภาคที่รวมกับรัสเซียแล้ว แล้วสร้างเขตกันชนเพื่อความปลอดภัยของดินแดนรัสเซีย ทรัมป์หงุดหงิดเลย ตัวอย่างพฤติกรรมชัดเจนของยูเครน ยังคงโจมตีภูมิภาคเคิร์ส คราวนี้ใช้ขีปนาวุธนะคะ ยังไม่มีรายงานว่าขีปนาวุธตัวไหน แต่คาดว่าน่าจะเป็น Storm Shadow เพราะใช้ในการโจมตีที่ไครเมียบ่อยมาก เป็นเหตุให้ผู้บัญชาการกองทัพเรือนอร์ทฟลีตของรัสเซียเสียชีวิต เขาเป็นนาวิกคนหนึ่งที่ร่วมปลดปล่อยเคิร์สด้วยนะคะพลเอกมิคาเอล กุชอฟ เสียชีวิตหลังจากยูเครนโจมตีสำนักงานใหญ่ภาคสนาม กองบัญชาการกองหน้าที่เคิร์สใช้ขีปนาวุธค่ะ คนนี้แหละร่วมปลดปล่อยรัสเซียถือว่าเป็นฮีโร่ได้เหรียญเชิดชูเกียรติหลายเหรียญ งานนี้เอาคืนหนัก เขาปลดปล่อยภูมิภาคเคิร์สจากกองกำลังผสมนาโตและยูเครน ไม่ใช่ทหารนาโต ล้วนๆหรือยูเครนล้วนๆแต่ร่วมกันครั้งนั้นตั้ง 50,000 นะคะยึดเอาไว้ตั้งหลายเดือนปลดปล่อยได้คนนี้เป็นส่วนหนึ่งและวันนี้เสียชีวิตจะให้รัสเซียหยุดยิงใครจะยอมเมื่อเคียฟยังโจมตีทุกวันมุกนี้สหรัฐใช้บ่อยที่ตะวันออกกลางทั้งในซีเรียทั้งในเลบานอน ได้ผลค่ะแต่ไม่ใช่กับรัสเซียนอกจากโจมตีเคียฟเอาคืนแล้วกองทัพรัสเซียยังปูพรมให้โอเดสซาด้วยและที่โปลตาวาติดติดกันเลยทำลายศูนย์ฝึกนาโตและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่โอเดสซา นายกเทศมนตรีโอเดสซานะคะเกนาดีทรูคานอฟเขาบอกว่าเสียงไซเรนเตือนภัยทั้งเมืองเสียงระเบิดก็ตามมาในเวลาไม่นานจากการเตือนภัย สัญญาณเตือนภัยเพิ่งจะยกเลิกเมื่อตอนบ่ายโมงของเมื่อวานนี้ก่อนหน้านั้นครึ่งชั่วโมงระเบิดรัวๆต่อเนื่องในเมืองคาดว่ากองทัพรัสเซียใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลอิสกานเดอร์เอ็มอีกละค่ะแสดงว่ามีเยอะมากหลายรอบหลายปฏิบัติการอิสกานเดอร์เป็นตัวนำเลยช่วงนี้อิสกานเดอร์ M OTRK หัวหน้าฝ่ายบริหารระดับภูมิภาคโอเดสซาก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเช่นกันนะคะโอเล็กคิปเปอร์เขาบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานท่าเรือถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธลูกปรายอ้าวไม่ใช่อิสกันเดอร์ธรรมดานะอิสกันเดอร์ลูกปรายก็หมายความว่ายิงหนึ่งหัวแตกหลายสิบอันนี้ไว้อธิบายเดี๋ยวเอามาให้ดูว่าตอนนี้อิสกันเดอร์ของรัสเซียพัฒนาไปถึงขั้นไหนถึงยิงหนึ่งกระจายเป็นหลายสิบเขาบอกว่า cluster bomb โจมตีเรือขนส่งต่างชาติที่บรรทุกโลหะใช้เป็นส่วนประกอบโรงงานอุตสาหกรรมของยูเครนนะคะที่ท่าเรือโอเดสซานั่นแหละสำหรับโปลตาวาอิสกานเดอร์อีกเหมือนกันแหละถล่มสำนักงานใหญ่การเกณฑ์ทหารยูเครนพวก TCC นะคะปรากฏว่าในโซเชียลมีเดียของคนยูเครนดีใจกันยกใหญ่เลยไล่จับไล่ทุบให้มาแนวหน้าโดยที่เขาไม่ได้เต็มใจเซเลนสกี้ยิ่งดิ้นเท่าไหร่ปูตินยิ่งจัดหนักเท่านั้นค่ะสหรัฐก็ห้ามไม่ได้เพราะมันคาตานะว่ายูเครนโจมตีรัสเซียไม่หยุดแบบนี้ก็เข้าทางปูตินสิคะยึดไปหน้าจนกว่าภารกิจ SVO จะบรรลุเป้าหมายคืออะไรปลดปล่อยดอนบาสและภูมิภาคใหม่อย่างสมบูรณ์สร้างแนวกันชนปกป้องชายแดนทั้งซูมีคาคีฟดเนโปเปตรอฟและโอเดสซาจะตามนี้หรือไม่ไม่เกินปลายปีนี้ค่ะได้เห็นแน่